นี่อัดยัง เอาดิ
อ่ะกดอัดเลย
อัดแล้ว
เออ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดูกล้อง
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
บนคลิป J เจ็ด
ครับ
เลยนะว่าอย่างนี้เพิ่งคิดออก
<laughs>
วันนี้เรามาดูจอของ Galaxy J เจ็ด Prime นะครับ
ฮะ
ขนาดไหน เพราะว่าเกิดกระแสหนักเหลือเกิน
เยอะเยอะครับ
ในในคอมเมนต์ Facebook อ่ะ
ครับ
ว่าเออมันจอมันห่วยใส่ TFT มาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
อ่า
คือคือบางคนก็ไม่ได้จับ
ครับ
ก็ว่าไปก่อนแล้ว คือบางคนมีอคติอยู่แล้วว่าจริงว่าเข้าไปอีก
ใช่ บางคน
มัน
บางคนจับแต่ก็ไม่ได้พูด
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ก็วันนี้ก็จะมาทำให้ดูกัน
เออมึงพูดซะบ้าง <laughs> ทำให้ดูกันนะครับว่าจอเนี่ยมันไม่ได้ห่วยอย่างที่เราคิด
ใช่ครับ
คือที่เขียนในสเปคเนี่ยว่า TFT อ่ะ
ครับ
มันเป็นพื้นฐานของจอทุกอย่างอยู่แล้วที่ที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องยนต์
ใช่ครับ
สองพัน อ่ะอ่ะเหมือนรถ New Toyota ใส่เครื่องยนต์ สองพันแล้วผมมีสู่เครื่องยนต์
ครับ
สองพันเนี่ยผมติดเทอร์โบเงี้ย
ใช่
มันก็เหมือน IPS ที่มา
ครับ
เหมือนพื้นฐาน IPS จอจอ
พื้นฐาน
IPS ก็คือ TFT
อ่า
ครับ
อย่างเช่น Huawei ครับ เวลาเขียนสเปคบนบนกล่องหรือบนเว็บไซต์เนี่ย เมื่อก่อนเราเราเป็นคนที่ชอบไปดูเว็บไซต์ใช่ไหมเขาจะเขียนว่าจอ TFT
ครับ
แต่จริงๆแล้ว Huawei จะเป็นจอ LTPS อย่างเช่น Huawei สาม
อืม
แล้วก็ตัว Honor ใช่ไหม Honor ตัวไหนจำไม่ได้ แล้วก็ของ Samsung เหมือนกัน จะเขียนสเปค TFT อย่างเช่น Note แปด
Galaxy Note แปด
ใช่
Galaxy Note แปด เป็น PLS LCD นะครับ
ครับ
ครับ
PLS LCD ก็คือเป็นจอที่ Samsung พัฒนานะครับมาจาก
ครับ
IPS มาจาก TFT
ใช่
อ่ามันก็อยู่บนพื้นฐานของ TFT แต่ทีนี้เวลาเขาเขียนสเปคลงเนี่ยเขาเขียนเป็น TFT แทนไง เหมือน
ใช่
เขาเขาอ้างอิงเทคโนโลยีมา
Huawei ตัวล่าสุดของ Samsung ก็เขียน TFT
อ่า
อ่าแท็บสองพันสิบหก แท็บสิบจุดหนึ่งสองพันสิบหก
แท็บ A
ใช่ เขียน TFT แต่เมื่อเราไปดูแล้วเอ้ามันนี่มันจอ PLS นะเนี่ยเพราะมุมมองมันไม่ได้อันนี้เลยแต่สิ่งที่เรากำลังคิดกันอยู่ว่า
กำลัง
TFT แม่งคือจอที่แบบว่ามุมมองเหี้ยมาก
อืม
คือคือคนยังยังมีความคิดเดิมๆกับจอ
อะไรเงี้ย
TFT ว่ามันต้องกากที่สุด
มันเป็นสมัยก่อนแล้วไง
ใช่
ใช่
มันไม่ใช่ได้รับ
แน่แน่นอนอยู่แล้วจอมันกาก
คนจะคนจะยึดติดกับ ที เอฟ
อ่า
ใช่ สีมุมมอง
ใช่
ข้อข้อด้อยของมัน
ครับ
สีก็เป็นนิดนึงก็เหลือบอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้จอตัวเนี้ยมาดูในกล้องนะครับ ผมเปิดไว้หน้าจอสว่างเท่ากันหมด
ครับ
อืม
นี่ผม set calibrate เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะเซตเพื่อแบบไม่อยากให้ไม่อยากให้ใครแบบว่า
คาลิเบตครับ ครับ
คือเราอยากให้เป็นธรรมที่สุด แล้วก็ไอไฟเนี่ยก็ปรับอยู่สักพักนึงเนี่ย
ใช่
แล้วใครที่ดูไลฟ์สดนะครับ ผมก็จะต่อขึ้นจอคอมเพื่อดูแสงของสามตัวเนี่ย
ครับ
ว่ามันขอให้มันใกล้คือมันไม่เป๊ะหรอกแต่มันใกล้เคียงเราสามารถดูสีมันได้
ครับ
แต่เป็นยังไงบ้างครับจอตอนแรกต้องอธิบายก่อนว่าตอนแรกที่เราได้ได้ได้จอของมันมา
ได้เครื่องแหละไม่ให้ได้จอ
อ่ะได้เครื่องปลดล็อกปุ๊บรู้สึกยังไง ผม
ว่าสีมันผมรู้สึกว่าสีมันซีดไปหน่อยแต่ว่ามันมันดูมันดูสวยนะแต่มันดูซีด
ตามเอาก่อน ปลดปุ๊บโอ้โหแม่งซีดแม่งแบบอะไรวะเนี่ยสีซีด
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เขา ใส่ไอ้ TFT มา
ครับ
อืม
ใจเราอคติไว้อยู่แล้วไง
ครับ
อืม
ว่าแม่งเป็นจอ TFT ใจอคติมองยังไงมันก็อคติ
มัน
แต่ตอนแรกผมมีอคติผมยอมรับนะว่าเอ้ยแม่งใส่จอ
ครับ
TFT มันจริงเหรอวะคิดอย่างนี้
ครับ
เออ
พอเปิดปุ๊บแม่งจริงด้วย สีไม่สวย แต่อย่างที่บอกครับ ยู ไอ Samsung ตัวใหม่เขาจะทำมาให้สีสีเนียนสีซีด
ใช่
อ่า ใช่
ถามว่าเราเราอัดคลิปเนี่ยเราไม่ได้มาแก้ต่างให้เขาหรือเราจะมาชมเขาแต่เราอยากทำความเข้าใจกันใหม่
อืม
ครับ
เพราะเราอยากให้ความเป็นธรรมกับมือถือทุกเครื่องว่างั้นเถอะ
ครับ
ครับ
ถามว่าเขาให้เงินเราไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่ให้ครับ
ไม่มีใครให้เราทั้งนั้น และเราไม่ยอมเสียคนติดตามแน่นอนกับแค่เรามาชมแค่นี้เสียเงินไปหลายแสนเนี่ยทำรีวิวไปเนี่ยไปชมรุ่นหนึ่งแล้วไม่มีคนดูอีกเลยอะกับการที่เราไปอวยอะเรา
มันก็
ครับ
เรายอมเสียไหมมันไม่ยอมเสียหรอกครับ
ไม่ครับ ทำไปเพื่ออะไรครับ
ใช่เรานะทุกคนนะช่องเราไม่มีการพูดเอาใจสาวกไม่มีการด่าเพื่อเอาใจคนเล่นมือถือ
อ่า
คนเล่นมือถือนี่จะบ้าสเปคก่อนเลยใช่ไหมสเปค
เพราะเราเองก็บ้ามือถือ
เราก็บ้าสเปค
เราก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน
ใช่แต่เราเวลาเราพูดเนี่ยเราจะไม่ชมเพื่อเอาใจสาวกแล้วก็ไม่ด่าแบรนด์นั้นเพื่อ
ใช่
ดังนั้น
เอาใจคนบ้าสเปค
ดังนั้นวิธีการ
ใช่
ดังนั้นเราจะเป็นธรรม
ที่ง่าย อ่าวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือทำให้ดู
ทำให้ดูทีนี้มาดูกัน
นะครับ
อย่างที่บอกจอนะครับเห็นไหมว่ามันซีดเดี๋ยวปิดเลยอันนี้เป็น
ที่
AMOLED นะฮะแน่นอนเรื่องสีสัน AMOLED นี่
มันกินขาดอยู่แล้ว
กินขาดอยู่แล้วอันนี้เป็น
แน่นอน
ไอ พี เอส จอตัวนี้ครับ วี เจ็ด Max เป็นจอที่สวยมาก
ครับ
ใช่
เป็นจอหนึ่งที่สวยมากเลยแล้วมา test เนี่ยว่าเฮ้ยถ้าเอา ไอ พี เอส ที่สวยมากๆมา test เนี่ยการดูรูปมันเป็นยังไง
อืม
ถ้าเราดูโดยโดยโดยรวมหรือถ้าเราเล่นในช็อปครับมันห่วยแน่นอนเพราะอะไร
เพราะว่าเพราะในช็อปซัมซุงเนี่ย
มีแต่ AMOLED
<laughs> ซึ่งถ้าไปเทียบกับตัวอื่นอย่างตัวอยู่ข้างๆเนี่ยอ่ะเป็นเอ
มัน
เจ็ด เงี้ย
มันซีดแน่นอน
มันมันดู
มันเทียบไม่ได้
มันเทียบไม่ได้มันด้อยอยู่แล้วแต่กูจะว่าอะไรวะ
ด้อยกว่าอยู่แล้วอะฮะใช่
<laughs> โพยก็ไม่จด
ไม่ใช่มันมันซีดอยู่แล้วแล้วก็
แต่เติมก่อนครับ
โอเคครับแดกก่อนแล้วมาซ้อนแก้วผมทำไมเฮ้ยแก้วผมแก้วนั้นครับ
ไหนแก้วผม
นี่มันก็เลยทำเป็นว่า
กับแก้วหนึ่งเล่นเรื่องเลยนะ
ถือว่าทำมาทำมาหากินได้ดี
โอเค
เอ้ยทำไมจอมันซีดจังนะครับ
ครับ
ครับ
หนึ่งเรื่อง ยู ไอ ที่ซัมซุงเขาปรับให้มัน
อ่า
soft ลง
ครับ
สองในช็อปไม่มีแต่จอ AMOLED
อ้าว แน่นอน
ใช่
เขาเขาจะได้โชว์ไง
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาดูรูปภาพถ้าเกิดเราใช้งานอย่างนี้นะทั่วไปแม่งจะดูสีซีดเลย
อืม
ใช่
เห็นไหมฮะมันจะดูสีซีด
ใช่
แต่ถ้าเรามาดูใช้งานแบบอื่นล่ะดูคลิปดูรูปตอนแรกผมกับตั้มก็จอมันซีดนะเว้ยตั้มแต่พอเราเพ่งเราดูไปดูมาเราไปเทียบกับตัวอื่นเอ้ามันก็สีธรรมดานี่หว่า
ใช่ อืม
อันนี้คือเรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยนะฮะเราโหลดมาเท่ากันหมดครับไม่มีใครได้ป่งได้เปรียบอะไรทั้งนั้นนะฮะเอาสีชมพูก่อนครับก็ในนี้เชื่อได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกล้องครับจริงๆมันตัวนี้มันจะเข้มกว่าหน่อยนิดนึงนะฮะแต่แต่มันน่าจะเป็นที่สีอ่ะแต่ถ้ามันเป็นรูปโดยรวมมันน่าจะ
ครับ ใช่ ครับ
นี่โอเค เนี่ยฮะตัวนี้กับตัวนี้เหมือนเหมือนกันเลยนะครับเปิดไป
ใช่ อันนี้โอ้ใกล้เคียงกันมากเนาะ
กล้องวัดเป็นสีม่วงฮะ
เออใช่กล้องมันจะวัดเป็นสีม่วง
กล้องวัดเป็นสีม่วงครับ
แน่นอน ใช้ white balance อะไรอ่ะ Daylight
แต่สีเขียวตรงนะฮะ สีเขียวตรงในกล้องนะ
ลองเปลี่ยนใช้ auto อ่ะ
อืมนี่ดูอย่างนี้ ได้ปะ
ไม่ได้ มันมันนี่ไป
ต้องเดี๋ยวลองปรับ white balance ใหม่
เพราะอย่าลืม white balance แต่ละ white balance มัน
สีแดงครับ
คนละสีเลย
มีสองตัวนี้ที่แสดงแดงมาก
ครับ
ตัวเนี้ย
อมส้ม
จะออกส้ม
อ่า
อ่า AMOLED ของ Axon เจ็ด mini เนี่ยจะออกส้ม สีขาว
เอาวันนี้ชัดเจน white balance
อันนี้ออกอมแดง
ครับ
อันนี้ออกอมแดง อันนี้ออกอมฟ้านิดๆอ่า
อมฟ้าใช่ โมเลตอมเหลือง
อันนี้สีดำครับ
โอ้
ปืดเลย
ดำปื้ดเลยอ่ะ
ไม่ อันนี้มันการ อันนี้มันอยู่ที่แอปแสดงภาพครับมันไม่ได้ดำไงมันดำแค่นี้
อ๋อครับครับ
ถามว่าสีดำดำไหม ถ้าเทียบกับ AMOLED
ดำไม่สู้ AMOLED
มันก็ดำไม่สู้ แต่คือมันดำ
ใช่
มันดำมากนะ อ่า มาดูรูปภาพ อ่า
อ่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะแอะแอะ
เอาละครับรูปแรกเป็นรูปผลไม้เน้น
ครับ ครับ
ไม่บอกนึกว่าจะเป็นรูปปลาโลมาเนี่ย
สีสัน
ผลไม้นี่เหน็บค่ายไหนหรือเปล่าไม่เกี่ยวเนาะ
รูปแรกเป็นผลไม้จะสังเกตว่าสีมันไม่ได้แย่เลยนะ นิวเป็นไงดู
ดีดีครับ
ดีไหมตั้ม
ดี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 
ดี
เอาเป็นกลางนะครับ เป็นธรรมนะ
เอาอันนี้ความรู้สึกนะ
ใช่
เอาความรู้สึกตั้มก่อน ตั้มเป็นคนที่แอนตี้ซัมซุงก็บอกก่อน เอาตั้มพูด
เหมือนเดิม
เอางี้เวลาเราซูมไปที่ที่ไอตัวตัวผลไม้เนี่ย
detail
ลองดู detail นะ
สตรอเบอรี่
อ่ะดูจะเห็นว่าจะเห็นว่าตรงเนี้ยเปลือกตรงเปลือกของของมะเขือเทศเนี่ย
การไล่สี
จะเห็นว่ามีแค่สองอัน AMOLED เนี่ยจะไล่ไม่เห็น
ใช่อันนี้มีมิติ
ถูกต้อง
ใช่
สีดีกว่า
เรียกก็ skin tone การไล่ skin tone ของสีดีกว่า
ครับ
ใช่อ่า
สุดยอดครับพี่นิว โอ้โห
อืม
ไม่ได้คุณนิวนี่เราทำคลิปกันไม่ได้กันเลยทีเดียวเอาละฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะมีอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอก คือเราเมื่อวันนี้ทั้งวันเรานั่งเพ่งจอมันนะไอ้สามเครื่องเนี่ยแล้วก็โหลด
เออ
อ่ะ สีส้มครับ
เป็นไงฮะ
เป็นไง ซีดไหม ถามว่าซีดไหม
โอ้ผมว่ามันเข้มกว่าชาวบ้านเขาเยอะนะ
มันซีดไหมอ่ะ กูถามว่ามันซีดไหม
ไม่ติด
อ่ะ ไม่ซีด ผ่านไปแล้วนะฮะ มันด้อยกว่าชาวบ้านไหมตรงไหน
อันนี้อันนี้ AMOLED สีฟ้าจะจะเข้มกว่า
เข้มเข้มเข้ม
สีฟ้าจะเข้มแล้วก็ แต่ว่าถามว่าอันไหนสวยผมว่า
จอ
ไอ พี เอส สวยกว่า
ใช่
ฟ้าคือฟ้าเลย
อ่าใช่ใช่
สมจริงสมจริง
ใช่ ฟ้าคือฟ้า
ใช่ ตัวนี้จะเนียนตากว่า
อ่า อันนี้จะแบบจางๆ
ครับ
อันนี้จะฟ้าเข้ม อันนี้
สามตัวเนี้ยคุณว่า พันแปดสิบพี เท่ากัน
อืม
คุณว่าตัวไหนละเอียดสุด
ถ้าดูรูปนี้นะ
ไม่ทุกรูปเลย
ทุกรูปเลย
ผมว่า J เจ็ด Prime
เอาวัด
จะว่าอวยก็ไม่เป็นไร ผมว่า J เจ็ด Prime คุณเอาเอาเลยคุณมองดูเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณซูมก็ได้อะ
ผมว่าตรงตรง
เพราะว่าผมนั่งดูมาทั้งวันแล้ววันนี้เรื่องจอเนี่ยเพราะมันดราม่ากันเยอะ
อ่าดูดูดูตรงหาง ดูตรงหาง ดูตรงหาง หางนี่จะแสดง detail ได้ค่อนข้างดีนะผมเนี่ยดูเลยเป็นเส้น
ใช่ครับ
นี่คือรูปที่เราโหลดมาจากเน็ตที่เหมือนกัน
เออว่ะ
ใช่ครับ
เออว่ะ
ตรงดูตรงส่วนหางครับของ J เจ็ด Prime เส้นคือเส้นเลย
วันนี้ผมวันนี้ผมนั่งเชนั่ง
เนี่ยดู
ช่อง <laughs> วันนี้ผมนั่งเพ่งจะบอกว่านั่งจ้องนั่งเพ่งมันก็เลยลงมานั่งช่อง
เออ เออ
ผมนั่งจ้องมาทั้งวันเรื่องอีความละเอียดจอผมว่ามันต้องเยอะกว่าเขาเพราะมันเป็น
อืม
ที เอฟ ที อ่ะ
เออว่ะ
อ่า
แล้วอย่างไอตัวตอนรูปเปลือกผิวตะเกีย
เออว่ะ
มันไล่ skin tone ดี
ใช่ใช่
เออว่ะ
เห็นปะ
แมน
แล้วครั้งแรกที่ผมบอกคุณตั้มจำได้ไหมที่เราปลดล็อกจอแล้วมันมันซีดแล้วผมบอกว่าตั้มลองดูดีๆมันสบายตานะเพราะมันละเอียดยิบเลยจอ
มันซีด
ใช่
มันเหมือนจอ สอง เค อ่ะ
ใช่ใช่
สอง เค ที่แบบเป็นพวกเรติน่าเวลามองอ่ะมัน
ครับ
มันจะสบายตา
จะ มันจะสบายตาแต่ถามว่าสีมันตรงสุดไหมมันก็ไม่ตรงสุดหรอกแต่ว่ามันถามว่ามันด้อยกว่าคนอื่นไหมฮะ
ไม่ครับ
ไม่นะ
ไม่เลย
ผมว่าถ้าเกิดจะเอาสีตรงนะ จอ ไอ พี เอส ส่วนตัวนะผมว่า
ใช่
ไอ พี เอส
ใช่
อันนี้คือสีขาว สีขาว
อันนี้ออกอมแดง
อันนี้ ถ้าถามว่าอันไหนตรงสุดขาวสุด ผมว่า ไอ พี เอส
ใช่
ใช่
อันนี้จะออกแบบ
อมเขียวๆหน่อย
อ่า อันนี้จะหม่นไปเลย
อ่าใช่
นี่นี่ก็ดูตาม
ก็ AMOLED ก็เป็นนี้นะฮะ เพนทายการเรียงไปดูครับ ดูมิติภาพ
การแสดงสีดำเนี่ย ไม่มีอะไร ผมว่าไม่มีอะไรชนะ AMOLED ละใช่
ถูกต้อง อันนั้นยอมรับ
ดำแบบ โอ้โห
ดำปืดปืด
อันนี้คือการแสดงสีดำของจอ อา J เจ็ด Prime นะฮะคุณจะดูได้เลยว่าสีดำตรงในแอปมัน
ครับอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะอันนี้แอปแอปมันแสดงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยว ลองซูมดูไหม
อ่ะซูมดู
อ่ะ ซูมดู
รูปนี้ครับ ผมก็นั่งดู
อ่ะดูดูสักครึ่งหน้ากันให้มันเห็นส่วนที่มืด
ต้องให้มันเท่ากันนะฮะ เดี๋ยวเขาว่าเราลำเอียงอีก
เออ
ๆจะเห็นว่า AMOLED เนี่ย สีดำเนี่ย ดำจริง เห็นปะ
ใช่ อันไหนมันไล่ดีกว่ากัน
ผมว่า AMOLED
ขอบคุณครับ เอายัง
ผมว่า AMOLED ไล่ไล่สีได้แบบว่านี่ดีกว่า สีดำคือดำ แต่ว่ารายละเอียดผมว่า ไอ พี เอส
ไม่ ผมว่ารายละเอียด J เจ็ด Prime ครับ
อ่าเสียงแตกกันแล้ว
ไม่ ผมว่านี่ดูสมจริงกว่ามาก
ไม่คือเราต้องหลายคนไงคุณจะมา
เออ
ไม่ไม่
ชมกันเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะได้อ่ะเดี๋ยวตัดตัดสินกับพี่นิวกัน
อ่ะ นิวว่าไหน
ผมว่า ไอ พี เอส
ผมว่าจอ ผมว่าอันนี้ครับ ผมว่า J เจ็ด Prime เรื่อง detail ด้วยนะ
ผมว่า แซด ที อี
ตามว่าสัทีผมว่า J เจ็ด Prime นิวว่าไหน มึงว่าสัทีมึงบอกอันนี้อยู่เลย
พี
ถ้าเป็นผมนะ
วีเจ็ดเอ้ย V V อะไรนะวี
วี เจ็ด Max
เจ็ด Max
อ่า
ถ้าเป็นผมนะ ผมเลือก J เจ็ด Prime
เหตุผลครับ
เหตุผลคือ เหตุผลคือถ้าเราดูภาพตั้งแต่ส่วนมืดไล่ไปถึงส่วนที่สว่างสุด
อ่า
มันค่อนข้างจะเห็น detail ส่วนมืดและส่วนสว่าง dynamic ได้ได้ดีสุด
ใช่ผมกำลังจะพูดแต่ผมพูดไม่เป็น
การไล่การไล่เงาแสงเงาเงาสีเนี่ยมันจะไม่จัดเกินไปแล้วมันจะเห็นรายละเอียดครบถ้วน
คำนี้ ใช่
อืม
ตัวส่วนตัวเนี้ย contrast contrast มันจะหนัก
<laughs> กินน้ำก่อนกิน น้ำก่อน
contrast contrast ของ AMOLED มันจะหนักกว่า
อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นส่วนของที่มันดำมันมันก็จะดำจมเข้าไปอีก
อืม
ในดำยังยังยังต้องมีรายละเอียดของที่เป็นส่วนดำอีกแต่แต่เนี้ยมันคือ
ในดำยังมีดำ
มันยังมันยังไล่ดำไม่ดีดูนะ
ใช่
อ่าดูคุณดูในตา
มันคือจมจมในความดำไปเลย
นี่มันจมในความดำมันยัง
แต่
มันยังไม่ใช่จอสูงสุด
แต่ผมว่านะ ถ้าเกิดว่าเอาแบบสีที่เรียวสีที่ดูแล้วแบบรู้สึกจริงอ่ะ
ครับ
ผมว่า ไอ พี เอสคือ
อ่าใช่
คือดูตรงนี้ มัน มันรู้สึกแบบสีของเหล็กจริงๆ เนี่ยมัน
ไม่ผมว่าอันนี้
ผมว่าอันนี้มันรู้สึกเหล็กที่โดนสนิมจริงๆอ่ะ
ไม่ผมว่าอันนี้ ผมว่ามันเป็นมันเงาดีอ่ะมัน
ไม่รู้แล้วแต่คนชอบแล้วกัน
เออแล้วคือ ไม่ใช่ว่าคุณดูของเราแล้วเราจะคิดเหมือนกันหมดอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
ไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันต้องอยู่ที่รสนิยมใช่
วิจารณญาณ
ใช่
นี่คือแต่ว่า
ถ้าให้ถ้าให้ถ้าให้ผมถ้าให้ผมเลือกผมก็เลือก J เจ็ด Prime เพราะว่าผมมองว่ามิติการไล่ความมืดจนไปถึงโทนสว่างมันลึกกว่ามันกว้างกว่า
สีแดงตรงกว่าด้วยนะครับอันนี้มันจะออกสีส้ม
ใช่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็แดงนะ
อันนี้อันนี้แดงทั้งภาพไงมันจะออกแดงทั้งภาพมึงลองดูว่ามันแดงทั้งภาพไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้มันจะออกสีโทนเดียวทั้งภาพ
แล้วสังเกตดูสังเกตดูภาพนี้จะหลุดไฮไลท์มากกว่าภาพอื่น
อ่ะ
คุณดูที่ตาไหมคุณลองดูที่ตามันดิ
มองดวงตา
อ่ามองดูตาอันนี้
ๆใช่ครับ
ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
อันนี้เหมือน อันนี้มันเหมือนโปรเจคเตอร์เลย
ใช่
อันนี้มันยังมันยังโทนอึมครึมไปกับภาพอยู่
ส่วนของ AMOLED นี่ ไม่ <laughs> ต้องสืบเลย
แน่นอน
จะถามว่าชอบดูหนังกับจอไหนครับ
เป็นปกติ
ผมว่า AMOLED
AMOLED ครับ
แน่นอน
แน่นอนคืออันนี้เราดูเป็น detail เฉยๆแต่ถ้าเราดูแบบ
อ่า อ่ะอันนี้ดูดูการไล่สีขาวดำอ่า
อันนี้อมแดง
อันนี้จะอมแดงหน่อย อันนี้จะอมเขียว
อมเขียว
อันนี้จะอมมืด
อืม
<laughs> ตกลงมีอันไหน perfect บ้าง
ก็แล้วแต่คนชอบแต่ถามว่าคือที่เราแสดงแบบนี้คือมันไม่ได้เป็นด้อยใคร
ครับมัน
ใช่
คือใน rate มันเนี่ยผมก็เอาใน rate มันมาเทียบอันเนี้ยเลยเลย
อ่ะ เดี๋ยวซูมให้ดู ซูมให้ดู
อ่ะดู detail ดู detail
เอาดูดูดูถังดูถังตัวถังแล้วก็การการตัดระหว่างตัวถังกับพื้นหลังที่เป็นสีขาวเหมือนกันเนี่ย อ่ะพี่นิววิเคราะห์หน่อยครับ
ครับ ตรงไหนครับ
ดูการตัดสีขาวการไล่สีขาวกับสีเทาเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่ให้อะไรชนะ
ถ้าเรื่องสีสีขาวนะ
ผมให้ ไอ พี เอส
พี่ก็ให้ ไอ พี เอส
เออ ไอ พี เอส นี่มันอมเขียวไปครับ
ใช่อันนี้ก็จะอมอมมืดไปหน่อย
ใช่ แต่การแสดงสีสันที่เราจะบอกก็คือว่ามันไม่ได้เป็นรองเขา
ไอพี เอสสมจริง
อืม
อ่า
เนี่ยดูสีดำแสดงเห็นไหมฮะ อันนี้คือมืดทั้งอันไปเลยมึงเห็นไหมเนี่ยคือโทนแบบดำ
ส่วนมืดก็มืดไปเลย ดูยางก็รู้อ่ะเนี่ย ดูตรงส่วนยาง
ใช่ มันคือมันจะอมอึมครึมไปทั้งหมดเนี่ยดูมันมันคล้ายๆจะกลืนไปเห็นไหมฮะ
ดูตรงนั้น
มันไล่สีเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ฮะ
ใช่
มันจะกลืนกลืนกันไปหมด
แก้มยางนี่จมไปแล้วนะ ความดำเนี่ยจมไปแล้ว
อ่ะพอรูปนี้พอฮะเดี๋ยวมันจะนานไปกว่านี้อ่ะ
นานก็ได้ไม่เป็นไร
รูปนี้ครับ ดูในเดี๋ยวผมดูในกล้องก่อนโอเค
รูปนี้ รูปนี้ผมให้ AMOLED
รูปนี้ผมให้ AMOLED
ผมให้
โอ้ยสุดติ่งอ่ะ ใช่
ถัดมาเป็น ไอ พี เอส ผมว่านะ ไอ พี เอส กับไอจอ
ที เอฟ ที
ที เอฟ ที
ที่เขาเขียนสเปคมา
อ่า
ที เอ็น ที มันระเบิดละ
ผมอยากให้คุณดู detail ครับ ทุกคนเลยนะครับ ทีมงานเรา เอาเป็นธรรมนะฮะ สร้างความเป็นธรรมหน่อย
ดู detail รูปนี้
ผมอยากให้คุณดู detail กันให้หมดเลย ถามว่าถ้าเราดูในกล้องในกล้องนี้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้
เฮ้ยจอ ที เอ็น รายละเอียดดีกว่า
อันนี้รายละเอียดดีวันนี้ผมนั่งเพ่งมาทั้งวันแล้ว
ดีดีดีกว่า ดีกว่าครับ
จอ J เจ็ด Prime ครับรายละเอียด เหมือนกับว่าจอมันคมมากใช่ไหม
พี่พี่นิวอ่ะลุกขึ้นมาดูก็ได้
ใช่
พี่นิว พี่นิวครับ
ครับผม
คุณลุกขึ้นมาดูสิครับ
ครับผม
รายละเอียดมันดีกว่า
เห็นปะดูดูดูตรงไอ้ตรงกลางอ่ะดูตรงกลาง
เออว่ะ
มันมันจะแบบเหมือนมันจะทะลุเข้ามาตาเราแล้วอ่ะ
มิติมิติสี
ใช่มิติสีมันนี่กว่านะ
แต่ว่าถ้าถ้าให้สวยก็คือ AMOLED
AMOLED แต่ว่า ไอ พี เอส ผมว่าก็สวย
ใช่
คือจอนี่มันสวยมากอยู่แล้ว แต่เราหมายถึงว่าเราจะมาเ
สวยทุกตัว
สวยทุกตัวเลยว่ะ
ออเราจะมาบอกว่า
คือเอาที่เรามาเนี้ยเราเอาตัวที่มันจอสวยๆมาไง
ใช่
มันเลยประเด็นอย่างเงี้ย
แม่งเอ้ย
แต่เดี๋ยวผมให้คุณเทียบสองตัวนี้ฮะ ดูมิติเอาแล้วกัน ตัวนี้ได้มิติเยอะกว่าเลย
ตอนนี้ เจ เจ็ด Prime อยู่ตรงกลาง
ตัวนี้แม่ง ตัวนี้แม่งแบบกลืนสีแดงคุณเห็นไหม
อ่าอ่าเอาซูมซูมให้ชัดๆเลยดีกว่า
อ่ะให้ชัดๆไม่ไม่ไม่ดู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 โดยรวมนี่มันจะเห็นตั้มดูดิอ่ะลองดูโดยรวมเห็นไหมเห็นไหมว่ามันกลืนเห็นไหม
ซูม อ่า เอามือออกมือออกหน่อยอ่ะให้เขาดู
อ่ะเดี๋ยวกู
มันบังในในตรงนี้มันบัง
อืม
อ่ะมันรายละเอียดมันเห็นไหมฮะมีสีดำตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมฮะอันนี้มันกลืนหมดเลย
เออว่ะ
เห็นปะ
ใช่ว่ะ
ในกล้องเห็นไหม
เห็นเห็นไม่ก็ซูมให้เขาดูก็ได้ซูมมะ
ไม่ในกล้องไม่เห็นฮะมันไม่เหมือนตาเราฮะ
เอาซูมซูมให้มันชัดๆแล้วกันซูมก็ไม่ได้ซูมมันก็เสียดูภาพโดยรวม
คือจะบอกว่าตัวนี้มันไล่ skin tone ดีใช่ไหมนิว
ใช่ครับ
อืม
แต่ตัวเนี้ย
ช่างแม่ง
เออช่างมันเอามาเอาดูตามนี้แล้วกัน
อ่าว่าไป
คือถ้าตามตาเรานะเอาตาเรานะนิวว่ารายละเอียดสองตัวเนี้ย
อ่า
อันไหนไล่ skin tone ดีแบบว่าไล่มิติของสีผมว่าจอ J เจ็ด Prime
มิติของสี
ครับ
ผมว่า เจ เจ็ด Prime มันให้ contrast ที่เออ
มันดูมีมิติกว่า
มันมันมี
ดูมีมิติกว่า
มันมีมิติมากกว่า เพราะว่ามันมัน
มันละเอียดจอมันคม
ใช่ใช่ครับ <coughs> มันดูแล้วมันไม่ได้ด้อยกว่ากันนะผมว่า
มันไม่ได้เหมือนกันครับหมายถึง
คือถ้าถ้าตาคุณแบบว่าโคตร
ไม่ผม
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่
มันสวย
อ่ะตาคนปกติครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเอาอย่างพวกผมตาคนปกติ ถ้าอย่างขนาดเราเพ่งอ่ะ ผมว่ามันมันมันไม่ได้มันเหมือนเป็นแบบ ถ้าไม่เห็นตัวเครื่องอ่ะ
แยกแทบไม่ออกนะ
ไม่รู้ว่าเครื่องไหนเป็นเครื่องไหนอ่ะ
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นจอของเครื่องไหนอ่ะ
อ่ะอันเนี้
แต่อันนี้เราซูม
ผม
ยอย่าง
ให้ดู
ว่ามันมันสวยเหมือนกันเลยอ่ะ
อย่างมืดๆนี้จับแยกไม่รู้
ใช่
อันนี้เราดูแบบละเอียดไง
อ่ะเปลี่ยนรูปนะ พี่นิวหมุนกลับให้หน่อย หมุนกลับให้หน่อยแต่กี้เราอยู่กันตรงไหน
โฟกัสใหม่กันดิ
อ่ะเปลี่ยนรูปนะเจ๊ เจ๊กินอะไรอ่ะ เจ๊กินไม่ชวนน้อง อ่ะอันนี้ เจ เจ็ด เจ เจ็ด Prime Axon เจ็ด mini แล้วก็ วี เจ็ด นะครับ
อันนี้แบนภาพแบนคุณยืนดูเลย วี เจ็ด Max ภาพแบนเห็นไหม
อืม
แบนไหมเอา
แบน
อ่ะอันนี้มีมิติสุด สีนี้จืดเห็นไหมมันมีมึงลองดูฟักทอง
อ่ะสีดูดูดูอันนี้
ดูฟักทองดูฟักทองแอปเปิลดูการไล่ skin tone
แต่ผมว่านะผมชอบ ไอ พี เอส ไม่รู้ทำไมวะ รู้จอคอมผมผมใช้ ไอ พี เอส ไง ผมเลยแบบชินกับ ไอ พี เอส ตลอด
ถ้ารูปนี้นะ
ดูภาพ ดูภาพโดยรวมแบนไหม
แบนไม่ไม่ค่อยมีมิติ ส่วนของ
ไอ พี เอส ไม่ค่อยมีมิติแบน
ส่วนส่วนของ Shadow อะไรไม่ค่อยมีนะผมว่า
เพราะว่า contrast มันน้อยกว่าไง
อืม แต่ว่าตัวนี้
ดูส่วนมืดส่วนสว่างก็รู้แล้ว
ผมว่ามิติใกล้เคียงกันนะ แต่อันนี้ภาพดูจะนูนขึ้นมาหน่อย
ไม่ใช่ คือภาพเนี้ยต้องบอกกันว่า Axon เป็นจอ AMOLED ที่
อืม
อ่า
ที่ไม่ได้ทำสีแดงให้มันเข้มมาก
อ่า
ฉะนั้นมันจะแพ้เรื่องของสีภาพนี้ใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่า
เพราะว่าพี่บอกแล้วที่เปิด YouTube ให้ดูอะสีแดงมันออกส้มๆ
อืม
ฉะนั้นการไล่สีดูดูเลย เห็นไหม
ผมให้ ที เอฟ ที กับ ไอ พี เอส ใกล้เคียงกันว่ะ
อืม แต่นี่มันแบนไปหน่อยไง ใช่ไหม
อืม อันนี้ อันนี้สีแดง ความจริงเนี่ย สีจอ AMOLED สีแดงจะเด่น
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ที เอฟ ที ให้ความคมรายละเอียดที่คมกว่า ดูที่ฟักทองเนี่ย
มัน อันนี้มันคือจอเจ็ดเจ็ดพามันคมกว่าอยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่ เปลี่ยน
ยาวเฮียยาว
เอาเอาเปิดไปเลย เนี่ยฮะ เอาไอ้เหี้ยคนละรูป
อันนี้ดู detail น้ำกับส่วนมืดอะส่วนมืด
อันนี้อมเขียวๆไปหมดเลยเห็นไหม
เออ
ผมว่าผมชอบ ไอ พี เอส ว่ะ
ไอ พี เอส มันดูแบบกำลังดีพอดีนะ
อันนี้มันอมเขียวไปหมดสองสองอันเนี้ยคือโทนมันจะอมไปไปอันเดียวกันอันนี้
ดูสีน้ำดูสีน้ำตรงนี้
ใช่
ดูสีน้ำ
อันนี้มันไม่ได้อมเขียวหมดเลยไง มันแยกอยู่
อันนี้คือน้ำเป็นน้ำนะ
ใช่
น้ำเป็นน้ำเลย
อืม ไอ พี เอส ครับตัวนี้
อืม
นะฮะ
อันนี้ใกล้เคียงกันนะ อันนี้ AMOLED จะชนะ
แน่นอนเรื่องสี
ผมว่า AMOLED ชนะสีแบบสวยมาก
เออสีสวยมากครับ สีสวยมาก
ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว ถ้าเป็น AMOLED เนี่ย ถ้าสีโทนเย็นจะได้เปรียบ
เหรอ
ถ้าเป็นสีแดงสีโทนร้อนอ่ะ
ไม่มันแล้วแต่จอแต่ละค่ายด้วยนะครับเขายัดจอไหนมา
ก็หมายหมายถึงเนี่ย AMOLED ตัวเนี้ย
อ่ารุ่นนี้นะ
อืม
รูปนี้สีอันไหนเขียวแบบไหนสมจริงผมว่าไอ้สองฝั่งเนี้ยสมจริง แต่เขียวไอ้เนี้ยมันก็
มันแป๊ดไป
มันแป๊ดแต่ส่วน
เขียวเขียว ไอ พี เอส กับ ที เอฟ ที
ใกล้เคียงกัน
เราจะเรียกว่า ที เอฟ ที แล้วกัน
อ่ะ
อ่า
โอเค
ที เอฟ ที กับ ไอ พี เอส คุณรู้ไหมจุดแตกต่างคืออะไรครับ จมูกฮะ เห็นไหมว่าอันนี้มันจะเขียวมากกว่า อันนี้มันจะมีสีเหลืองแซมเห็นไหม
อืม
อืม
แต่ detail ครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้ สู้ ที เอฟ ที ไม่ได้
อันนี้จะอันนี้จะเขียวเขียวอีกแบบหนึ่ง
คุณดู detail ดีๆ ผมให้ดู detail AMOLED ตัดไปครับ ผมให้ดูกับ ไอ พี เอส ที่สวยมากๆ
ที เอฟ ที กับ ไอ พี เอส
คุณดูมิติ รูปนี้ผมนั่งเพ่งนานมาก มิติครับ
ผมเริ่มจับทางสองจอที่ถูกแล้วล่ะ
ใช่ คุณดูมิติภาพ
ว่า character จอเป็น
คุณ คุณ คุณลองดูรายละเอียดภาพมันเฮ้ยแต่ไม่สวยมากเลยนะ
ทำไมผมให้ ไอ พี เอส ชนะวะ
ไอ พี เอส สวยกว่านะ
ถ้าเรื่อง
วะให้ไอ พี เอส
ถ้าเรื่องรายละเอียดผมให้ ที เอฟทีแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเรื่องแต่ถ้า
คุณ อืมรายละเอียดที เอฟ ทีแต่สีเนี่ย
skin tone อ่ะ ผมให้ ไอ พี เอส
ไอ พี เอส ดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะตอนนี้มันอมเขียวไง
อืม
ใช่
เอางี้เอาง่ายๆแค่คุณดูจมูกมันเนี่ยเห็นไหมฮะว่าสีเหลืองมันไม่ค่อยมี แต่ตัวเนี้ย
มันจะแบบมีเหลืองๆหน่อย
มัน มันจะไล่จากเหลืองเห็นไหมมันจะไล่เหลืองเห็นไหม
ใช่
เหลืองไปเขียว
ค่อยๆเหลืองก็
อันนี้อันนี้คืออันนี้จอมันอมเขียวนิดๆไง
ถูก
อืม
เออสีเขียวมันเลยแพ้แต่ละแต่รายละเอียดความคมเนี่ยมันคมกว่า
ไล่จากเหลืองเหลืองแล้ว
อ่ะแล้วมาดูรูปที่
เป็นไงแบนแล้วไหมแบนไหม <laughs> นี่มีมิติ
เออ
เห็นไหมชัดชัดเลย
AMOLED อะ
เพราะอะไร
AMOLED อะอันนี้อันนี้มองด้วยตาเปล่าก็พอจะดูออกนะผมว่า
มองด้วยตาเปล่ารู้เลยว่าอันนี้มันแบนเห็นไหม
ดูส่วนมืดส่วนอะไรมัน
ไอพี เอสใช่ไหม
อืม
ไอ พี เอส แบน
แต่สี ไอ พี เอส จะเป็นสีที่ผมว่าตรงนะ
ไอ พี เอส แบนกว่าเพราะ contrast ต่ำกว่า
อืมแต่ผมชอบ
contrast น้อยกว่า
ใช่ contrast ตรงนี้ฮะ
อันนี้ รูปนี้ผมชอบไอ้นี่นะชอบ ที เอ็น
ที เอฟ ที
เออ ทีเอส
ที เอฟ ที มัน
ถ้าทีเอ็น
สวย
นะโซนี่
มีมิติมากกว่าเพราะว่า contrast มันหนาหนากว่านิดนึง
อ่าสีดำแสดงดีกว่าด้วย
ใช่มันเลยโดดตัว subject ตัวอะไรออกมาดีกว่า
ดูดูส่วนของดูส่วนของท้องฟ้านะท้องฟ้านี่มันจะแบบ
อันนี้เหมือนว่าอลังการแบบฉายมาจากข้างหลังอันนี้มันภาพมันแบนน่ะเนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้
อืม เนี่ยดูดูแสงที่มันพุ่งมาจากด้านหลังใช่ไหม
ความคมชัดก็ต่างแล้ว
ใช่มันสวยคนละแบบครับถ้าภาพวิวผมให้ ที เอฟ ที แต่ถ้าภาพคนผมให้ ไอ พี เอส
อ่าฮะใช่ใช่เพราะว่า
ภาพใช่ภาพหน้าคนมันจะมันจะเนียนไปเลยไง
T ทีเอฟทีมันจะอม คือเราไม่ได้ว่า ที เอฟ ที อันอื่นนะเราแค่ว่าสองไอ้สองตัวเนี้ยจอมันเป็นแบบนี้
ครับ อ่าใช่ ครับ
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟครับสรุป
อ่ะสรุปแว่
จอมันห่วยที่เราคิดไหมฮะ
ก็อย่างที่เห็นนะจ๊ะ
ตอนแรกเราก็คิดว่ามันห่วยนะจ๊ะแต่พอเรามาใช้งานจริงนะจ๊ะ
ครับ
มันก็ถือว่าดี
ครับ
ในระดับราคามันแหละ
อืม
และอีกอย่างคือมันทัดลื่นมาก
ใช่
นั่นคือข้อดี ถามว่าเรามาแก้ต่างทำไมเราไม่ได้มาแก้ต่าง
เราไม่ได้แก้
เราทำให้ดู
แต่เราอยากทำให้คุณเข้าใจใหม่
ต่าง ใช่
ไม่ใช่ว่าเราอ่านสเปคปุ๊บแม่ง ที เอฟ ที มันต้องห่วยคือมันไม่ใช่อย่างนั้นคือผมเห็น
คือ
ผมเห็นหลายคนเข้าไปเม้น แล้วคุณรู้ไหมมันเกิดผลเสียยังไง
ครับ
เป็นยังไง
คือ
มันมันไม่ใช่แค่รุ่นนี้มันรุ่นอื่นอย่างอย่างคุณไปถามในพันทิปเนี่ยจับจริงสักกี่คน
อ๋อ ใช่
เทียบจริงสักกี่คน
อืม
คือที่เรา
ส่วนมากอ่านสเปคตอบทั้งนั้น
ที่เราออกมาพูดมารีวิวให้ดูวันเนี้ยไม่ได้จะมาแก้ต่าง
ครับ
แต่อยากให้ทุกคนน่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปักใจอย่าเพิ่งปักใจ
ตัดอย่าเพิ่งตัดสินอะไร
อย่าเอออย่าเพิ่งตัดสินหรือปักใจเชื่อไปว่ามันไม่ดีอย่างนี้จากปากคนที่คนอื่นที่เราเรายังไม่รู้ว่าเขาจับจริงหรือเปล่าครับ
อ่า
อืม
ที่วันนี้ที่ทำคลิปออกมาเพราะว่าอยากให้ทุกคนน่ะลองอ่าลองลองไปจับจริงกันดูก่อน
ได้เห็น อ่า คือคุณอาจจะไม่คิดเหมือนเราก็ได้แต่คุณได้เห็นละคุณได้เห็นละ
อ่าอ่า แต่คุณคุณไม่จำเป็นต้องมาเชื่อเราก็ได้แต่ขอให้คนไปลองลองได้ลองไปเล่นไปจับสักครั้งหนึ่ง
เออ
ตอนแรกเราอคติกันเหมือนกันผมกับตั้มทำไมจอมันซีดจังวะนะตอนแรกได้เครื่องมา
ราคาเกือบหมื่น
เออจอมันซีดจังวะแต่พอพอใช้งานเรื่องอื่น
ไม่ซีดจังวะพอเทียบจริงแล้ว มันก็โอเคนะ
จอสวยเลย
อืม
ครับแต่จุดพิจารณาคืออะไรรู้ไหมฮะมุมมองด้านด้านข้าง
ครับ
ด้านขวาง
ใช่ใช่ใช่มุมมองด้านข้าง
คือมันไม่ใช่มันเลวร้ายครับ
ครับ
แต่คือมันไม่แค่มันไม่สว่างจอเนี่ยสีสันเนี่ยมันไม่ได้เป็นรองคนอื่นนะฮะผมเอาเรทราคาเดียวกันเทียบเลยนะแต่ครับสมมติ เนี่ยกว้างไหมครับมุมมองนี่แทบจะร้อยแปดสิบแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นสีไหม
อ่าเห็น
อ่ะกว้างไหม
กว้าง
กว้าง
อ่าล่างไปบนกว้างนะครับอย่าคิดกันเองว่ามันมุมมองมันห่วยแตกอันนั้นมัน ที เอฟ ที สมัยก่อน
โอ้โห
แต่ด้านข้างครับมันจะไม่กว้างเหมือนเมื่อกี้
ครับ
แต่แต่มันก็ไม่ได้แบบว่า
เหลือบไหมเหลือบไหมด้านข้างเหลือบไหม
เหลือบแค่แสงแต่ภาพไม่ได้เหลือบดูฮะ
อ๋อ
อ่าเห็นปะแสง
ภาพภาพมันไม่มาภาพมันไม่ได้หายเห็นไหมภาพไม่ได้หายเห็นไหม
เปลี่ยนสีไป
สีไม่ได้เพี้ยน
แต่ว่าแสงกันลดลง
อ่า แต่แสงมันลดลง
อ่า ครับ เหลือบแสง
ถามว่า ถ้าเราดูดูเนี่ยสมมติเราดูหนังเนี่ย
อืม
ดูด้านข้างเนี่ยเห็นอยู่แล้ว
ก็ดูได้เห็นเห็น
ครับ
เราไม่ได้ดูหนังแนวตั้ง
อ่าแมน
ถ้าถ้าดูหนังแนวตั้งเห็นไหมฮะมันก็เห็นแต่แสงมันจะจะ
แสงจะ drop ลง
drop ลง
อ่าครับผม
แต่ว่าเวลาคุณดูหนังเนี่ยคุณดูยังไง
มันก็ต้องดูอย่างนี้แนวนอน
คุณก็ต้องดูตรงๆอยู่แล้ว
ใช่
ใครใครมันจะดูหนังงี้วะ
หนังอะมันดูแนวนอนใช่ไหมแล้วเราดูด้านข้างเนี่ยมันไม่เหลือบ
อืม ครับ
ครับ
จอที่มันเหลือบด้านด้านอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอความสว่าง drop ลง
มุมมองอะมันกว้าง
ครับ
แต่แสงอะมัน drop ลงเหมือนมันสะท้อนแค่นั้นเอง
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
มีอะไรที่เป็นรุ่นแบบนี้มั้ง X-Shot
ใช่
เอา X-Shot มา
เหลือบด้านข้างแต่ X-Shot มันเหลือบเยอะกว่านี้เยอะ
เอา X-Shot มา
ใช่
คุณเอา X-Shot มา
อ่ะ
เอามา X-Shot เนี่ย
จะปล่อยแล้วนะครับสนใจรอได้หน้าเพจ
ดู X-Shot นะครับเวลา X-Shot เหลือบคือเหลือบไปเลยเห็นไหมเหลือบแบบว่าสีก็หม่นไปเลยเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ดูตรงนี้ครับแสงแค่
แค่ลดลง
แค่แค่ลดลง เอาเป็นว่าเนี่ยฮะคือจอมัน
ครับ
มันไม่ใช่จอแบบว่าเออมันก็ดูดีอร่อยไหมล่ะฮะ
อร่อยมาก
เอาละครับวันนี้ขอสรุปจอ J เจ็ด Prime มันไม่ได้กากอย่างที่เราอ่านสเปค
ครับ ครับ
รวมถึงจอรวมถึงจอจอ
ลองไป
ที เอฟ ที ตัวอื่นด้วย
คืออย่าเพิ่งดูว่ามันเป็น ที เอฟ ที แล้วมันจะกากหรือว่า
ไปลองกันก่อน
ถ้าเกิดว่าเราดูปุ๊บเราตั้งอคติเราไปดูจริงมันมันก็จะ drop ลงละครึ่งหนึ่งเพราะมันอคติในตาเราไง
ใช่ครับ
ไม่นับอันนี้ยังไม่ได้รีวิวเรื่องอื่นเอาแค่จอที่มันเป็นประเด็นก่อน
ครับ ครับ
เรามีมือถือกี่ตัวหกตัวตอนนี้
ครับ
นะ
เอาเป็นว่าวันนี้วันนี้ทุกคนคงจะได้รู้ character ของแต่ละจอแล้ว
ใช่
ว่าจอเนี้ยเหมาะกับภาพลักษณะแบบหนังแบบไหน
แต่แต่สิ่งสำคัญเลยเราอยากให้ดูว่ามันไม่ได้ห่วยกว่าจออื่น
อ่ามันไม่ได้ห่วยครับ
มันไม่ได้ห่วยมันเหมือนที่
บาง บางภาพบางบางรูปบางบางอันมันเออมันกินเขาด้วยนะ
มันดีกว่าเขาด้วยซ้ำ
อืม
เราอย่าไปวัดแค่รูปสองรูปมันมันวัดไม่ได้นะฮะ
ใช่ส่วนการใช้งานครับสีจอเป็นไงเฉยๆนะ
อืม
มันก็ไม่ได้ซีดอะไรนะ
มันก็ออก ไม่นะความคิดส่วนตัวมันก็ออกซีดๆแหละ
ใช่ออกซีด
แต่ด้วย ยู ไอ ที่ทำมาเนี่ยถ้าเกิดดูด้วย ยู ไอ ที่ทำมาถ้าเกิดว่าดู ยูไอมันจะ
มันจะซีด
มันจะแบบ
สีมันซีด
มันก็เลยดูแบบ
แต่ถ้าเกิดคุณเปิด YouTube ปุ๊บเปิด YouTube ปุ๊บครับลองเอาไปเทียบกับจอมันก็ไม่ได้ต่างกันเลย
อ่า
นะครับแค่นั้นเองถ้าเราใช้แบบ
ครับ
เนี่ยหน้า home wallpaper มันก็ซีดอยู่แล้วไอคอนมันมาซีดอีกแม่งยิ่งซีดเลย
ใช่
เอาล่ะครับจะมาเปลี่ยน wallpaper กันเมื่อกี้ลองเปลี่ยนดูแม่งดีกว่าเดิมเยอะ
อ่า แมน
อันนี้เสริมให้ wallpaper เดิมจืดอยู่แล้ว
อือฮึ
ไอคอนจืดยิ่งจืดเดี๋ยวเปลี่ยน
เราต้องใส่น้ำปลาเข้าไป
เดี๋ยวเปลี่ยน wallpaper wallpaper ครับ wallpaper อะไรอะ จากแกลอแร่ นี่ครับไง
อื้อหือ
ไง
อืม
สวยกว่าเดิมไหม
ยังไงยังไง
เห็นความแตกต่างไหมตั้ม
เห็น
เห็นครับ
<laughs> โคตรจะแตกต่าง
น่ากินจริง
ยัง
ยัง
ๆอ้าว
อืมดีกว่าเดิมนะ
<laughs> ดีกว่าเดิมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แมนครับ
ก็
ประมาณนี้มัน
ถ้าเกิดไม่ชอบไม่ชอบแนวซีๆก็เปลี่ยน wallpaper ซะนะ
ครับมันไม่ได้แย่
อ่ะประมาณนี้
ครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้ว
ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลงรูปให้ด้วย
ครับ
ฮัลโหล